ครับขอบคุณทางด้านห้องส่งครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่ศรีพามาหาเหตุอีกแล้วครับท่าน ที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือแปลงพริก ตอนนี้พ่อใหญ่ศรีพามาอยู่ที่บ้านสารจอดตำบลซำยางอำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาหาเหตุในเรื่องของปุ๋ยนะครับ เหตุอย่างไรเขาถึงจะใช้ปุ๋ยยูโอนิกของเราอยู่ในพื้นที่ใช้แล้วมันดีอย่างไร ดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาดอย่างไรนะครับ เรามาพบกับตัวจริงเสียงจริงของพี่เขาเลย สวัสดีครับคุณพี่คนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อไว้จังไดนอ
นางกองนางขันมังค่ะ บ้านสารจอดค่ะ ตำบลสำยาง อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ
พี่กองนางมาพบกับยูนิไลฟ์นานยังครับพี่
ประมาณสามปีได้แล้วค่ะ
สามปีแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อเริ่มปลูกพริกมานานยังครับเนี่ย
ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ประมาณห้าปี
ห้าหกปีแล้วค่ะ
ครับแต่ก่อนพี่กองนางใช้ปุ๋ยแบบไหนบ้างครับพี่อยู่ในพื้นที่
ส่วนมากก็ปุ๋ยในพื้นที่ปุ๋ยตลาดค่ะ ส่วนมากเป็นของสูตรสิบห้าสิบหกทุกทุกยี่ห้อค่ะ
อ๋อ
ไม่เลือกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่ผลผลิตได้เยอะไหมพี่แต่ก่อนเนี่ย
ก็ไม่ค่ะ ส่วนมากมันจะครึ่งต่อครึ่งของผลิตภัณฑ์ยูโอนิกค่ะ
อ๋อครึ่งต่อครึ่งของปุ๋ยยูโอนิกของเรานะครับพอมาเจอกับปุ๋ยยูโอนิกของเราเนี่ย
ค่ะ
พี่กวางนางประทับใจอย่างไรบ้างครับพี่ ใช้แล้วมันต้นเขียวสวยหรือเปล่า
คือ ต้นเขาโตผิวสวยแล้วก็ต้นมันสีเข้มลำต้นมันใหญ่ค่ะ
ลำต้นใหญ่ ขนาดเม็ดใหญ่ไหมพี่
ใหญ่ค่ะ
พอใช้ปุ๋ยยูโอนิกของเราลงไปเนี่ยลักษณะของดินร่วนซุยไหมพี่
ร่วนค่ะ
ระบบรากเป็นยังไงบ้างรากยาวไหม
ยาวค่ะ
เนาะเม็ดมันสวยแบบนี้ตลาดชอบไหม
ค่ะ คือเขาจะสีสวยแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ ไม่เน่า
อืม
ตลาดชอบค่ะ
นานกี่วันครับพี่นี่ห้าหกวันหรือกี่วัน
เขาบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งคือขายไม่หมดเนี่ยก็ไม่มีเน่า
ไม่มีเน่าไม่มีเสียเลยใช้ปุ๋ยยูโอนิกของเราลงไป
ค่ะ ค่ะ
พี่กองนางใช้ทั้งสองสูตรเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ ในเรื่องของเทียบต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยกับท้องตลาดทั่วไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างพี่ ใช้ลดลงเยอะไหม
ก็ลดลงค่ะ เพราะว่าใช้จำนวนน้อย ไม่ต้องใช้เยอะเหมือนปุ๋ยท้องตลาด
อ๋อ วิธีการนำมาใช้ปุ๋ยยูโอนิกของเรานี่ของพี่กองนางนี่ใช้อย่างไรบ้างครับพี่
ก็ให้ทางน้ำช่วงแรกหลังมาก็ใช้ทางดินค่ะ
ที่เห็นเจาะรูอยู่ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ๋อระบบจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
พริก พันต้นนี่พี่กองนางใช้อยู่ประมาณกี่กิโลครับพี่เวลาละลายมาตามระบบน้ำหยด
พัน พันต้น ประมาณสองกิโลค่ะ
อ๋อประมาณสองกิโล
ค่ะ
หนึ่งกิโลถึงสองกิโลได้เนาะพี่เนาะแล้วก็ปล่อยมาตามระบบน้ำหยด
ค่ะ ค่ะ
พอพริกเริ่มอายุประมาณเท่าไหร่พี่เริ่มมาบล็อกปุ๋ยเม็ด
ประมาณสามสิบวันค่ะ
อ๋อพริกได้อายุได้สามสิบวัน ต้นเริ่มแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
แต่งสาวด้วย
ค่ะ
แต่งสาวเสร็จแล้วก็บล็อกปุ๋ยเลย
ค่ะ
มีมีระยะเวลาในการใส่นะครับท่านผู้ชม แต่การปล่อยตามระบบน้ำหยดนี่พี่กองนางปล่อยกี่วันครั้งครับพี่
ก็ประมาณอาอาทิตย์หนึ่งจะปล่อยสองครั้งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งปล่อยสองครั้ง
ค่ะ
นะครับ แปลงที่ที่เห็นอยู่นี้ประมาณกี่ไร่ครับพี่
ประมาณไร่กว่าๆค่ะ
ไร่ก็กว่าใช้ไม่เยอะ นะครับ อาทิตย์หนึ่งใช้อยู่สี่กิโลแค่นั้นเอง
ค่ะ
ปล่อยมาตามระบบน้ำหยด ดินของเราก็เป็นดินทรายนะพี่เนาะ
ค่ะ
ดินมันก็จะไม่ค่อยกอดปุ๋ยเท่าไหร่ พี่กองนางบล็อกปุ๋ยสูตรไหนลงครับพี่
สูตร
สูตรเสมอหรือสูตรเขียว
สูตร สามสิบเก้าไอ้สามสิบเก้าหกค่ะ
สามสิบเก้าหกก่อนเนาะสามสิบเก้าหกก่อนเพราะว่าพริกยังไม่มีเม็ดไม่มีลูก
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้น ประมาณห้าสิบวันถึงหกสิบวันนี่พี่กองนางเริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไหมครับพี่
เปลี่ยนค่ะ
ทางดิน
เปลี่ยนค่ะ
ก็เปลี่ยนมาใช้ตัว
สิบแปดเสมอค่ะ
สิบแปดเสมอนะครับสิบแปดไม่มีวันแพ้นะครับสิบแปดเสมอ <laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับในเรื่องของปุ๋ยยูโอนิก ใช้แล้วเนี่ยเงินเพิ่มจากใช้ปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปนี่ผลผลิตเพิ่มนี่เยอะไหมพี่
ก็เท่าตัวค่ะ
เท่าตัว
ค่ะ
จากเคยได้ ไร่หนึ่งอยู่ตกประมาณกี่บาทพี่
ไร่หนึ่ง
ผลผลิต
ผลผลิตรวมทั้งหมดแล้วก็ไร่หนึ่งเกือบแสนได้ค่ะ
เกือบแสน
ค่ะ
แต่พอมาใช้ปุ๋ยยูโอนิกแล้วสองแสนเลยเลยพี่
ค่ะ
โอ้โหถือว่าสุดยอดครับท่านผู้ชมครับในห้องส่งนะครับเสียงการันตีจากตัวจริงเสียงจริงนะครับอยู่ที่อำเภอสีชมพูของเรากลุ่มแถวนี้มีแต่กลุ่มเซียนพริกทั้งนั้นมีใครมาแอบดูบ้างไหมพี่แถวนี้
ก็มีมั่งค่ะ
มีบ้างเนาะ
คือคือมาเก็บพริกรับจ้างอย่างเงี้ยอยากมาดู
อืม
ของเราด้วย
เขาอยากปลูกเหมือนกันกับพี่ไหม
ค่ะอยากค่ะ
แล้วพี่กองนางแนะนำเขาไหม
ก็ก็บอกว่าถ้าถ้าอยากปลูกก็ ลองได้ค่ะ
ลองได้ใช่ไหมนะครับเราไม่ต้องห่วงเนาะนะครับพี่สวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมอยากให้พี่กองนางพาผมดูระบบน้ำว่าระบบนี้ระบบอะไรพี่
ค่ะ ค่ะ อันนี้ระบบน้ำหยดค่ะ
ระบบน้ำหยด แถวคู่นะพี่เนาะ
ค่ะ
ปลูกแถวคู่ นะครับเรามาเรามาเดินชมดูว่าพริกสวยๆเนี่ยเม็ดปุ๋ยยู ยูโอนิกของเราเวลาลงไปแล้วเนี่ยลักษณะเม็ดเป็นแบบไหนนะครับและดูระบบรากว่ามันออกแบบไหน นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมตามผมมาชมในสวนสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมตามพ่อใหญ่เสียเหตุมาครับวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับเหตุและผล ทำไมสมาชิกของเราที่ปลูกพริกถึงใช้ปุ๋ยยูโอนิกของเรา นะครับในพื้นที่เนี่ยใช้แล้วสวยแบบนี้เนี่ยพี่กองนางพอใจไหมครับลักษณะเม็ดพริกออกมาแบบนี้
เข้าใจค่ะ
นะครับเม็ดลักษณะเม็ดนี่เม็ดเต็มเม็ดตึงดีมากเลยนะครับลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นนี้เป็นระบบ
ก็
น้ำหยดใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ๋อระบบน้ำหยด เวลาใส่เนี่ยพี่กวางนางใส่ตรงนี้ ตรงรูนี้เลยครับพี่
ค่ะ
รูอะไรเนาะนี่เนาะ
อันนี้จะลงลงทางดินค่ะ ใช้เม็ดไม่ต้องละลายทางสายยางทางน้ำหยดค่ะ
อันกี่วันพี่เริ่มเอาเม็ดปุ๋ยลง
ก็พริกได้สามประมาณสามสิบวันสามสิบห้าวันค่ะ
พี่กองนางเอาลงเยอะไหมพี่
ก็ประมาณหลุมละช้อนชาค่ะ
เดือนหนึ่งพี่ใส่กี่ครั้งครับพี่
ก็ประมาณสองครั้งค่ะ
ประมาณสองครั้ง
ค่ะ
นะครับการเจริญเติบโตของต้นพืชก็ดีด้วยเนาะ
ค่ะ
พี่อุ้ยลำต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับการเจริญเติบโตนี่กี่วันแล้วครับพี่นี่
อันนี้ประมาณสองเดือนกับสิบกว่าวันนี้แหละค่ะ
สองเดือนสิบกว่าวันหกสิบถึงเจ็ดสิบวันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับลักษณะต้นดีมากเลยนะครับ นะลักษณะลำต้นนี่ถือว่าใหญ่สุดเลยนะครับดูนะครับลักษณะนะครับ ใหญ่กว่าปากกายสองเท่านะครับใหญ่กว่าปากกาสองเท่าแล้วจะเจริญเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ เสาใหญ่ๆแบบนั้นต้นพริกของเราเวลาได้ปุ๋ยยูโอนิกนะครับดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาดของเราใหญ่แบบนั้นเลยนะครับทั้งแข็งทั้งแก่งด้วย ถ้าไม่แข็งไม่แก่งจริงนะครับไม่เก็บได้ถึงหกเดือนใช่ไหมพี่
ค่ะ
การันตี เวลาใช้ปุ๋ยสูตรแรกนี่พี่กองนางเอาปุ๋ยสูตรไหนบ้างพี่ลง
ลงลงมันจะลงสูตรเริ่มต้นก่อนค่ะสามสิบ
เก้าหก
สามสิบเก้าหกค่ะ
อ๋อปุ๋ยยูโอนิกของเราสามสิบเก้าหกลงก่อน นะครับ
ค่ะ
จนถึงกี่วันครับพี่ที่เราจะได้เปลี่ยนสูตรปุ๋ย
ก็ประมาณสองเดือนค่ะ
ประมาณสองเดือนก็คือ แสดงว่าพี่กองนางเพิ่งเริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ย
ค่ะ
นะครับเพิ่งสูตรสิบแปดลงนะครับลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับลักษณะของเม็ดพริกออกมาถือว่าสุดยอดนะครับ สูตรเสมอนี่ของเรานี่มันจะเร่งติ่งเร่งตึงนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับเวลาใส่ลงไปแล้วครับท่านผู้ชมเอ๋ยไม่มีวันแพ้ครับ มีแต่ชัยชนะอย่างเดียวนะครับพี่เปลี่ยนมาแล้วนี่พี่พี่ใส่ กี่ครั้งครับทีนี้กี่ครั้งต่อหนึ่งเดือน
สองครั้งต่อหนึ่งเดือน
แล้วปริมาณการใส่พี่เพิ่มขึ้นให้มันไหม
ก็เพิ่มค่ะจากช้อนชาก็มาประมาณเกือบเกือบช้อนโต๊ะอะค่ะ
ผมนึกว่าสองช้อน
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ลักษณะการเจริญเติบโตมันก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมถ้าต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่มันก็ต้องกินหาอาหารเยอะนะครับหาอาหารเยอะ มาดูระบบรากของมันนะครับพี่กองนางใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ยมันมีรากไหมเนาะของพี่กองนางเนี่ยเนาะ นะครับ ไหนมาดูรากหน่อยสินะครับ รากพริกสวยไหมทำไมต้นมันถึงโตจังนะครับ อ่ะ ดูครับท่านผู้ชม ระบบรากเวลาได้ปุ๋ยยูโอนิกของเราลงไป นะครับ ดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาดสมชื่อจริงๆครับท่านผู้ชม รากสวยมากนะครับถ้ารากหาอาหารออกมาเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเจริญเติบโตเนาะพี่กองนางเนาะ
ค่ะ
เอ้ยถือว่าสุดยอดเลย นะครับถือว่าสุดยอดเลย ลักษณะลูกก็ใหญ่ด้วยโตด้วยนะครับดูเม็ดสิครับ เวลาได้ปุ๋ยยูโอนิกของเราถ้าปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปมันจะไม่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ใช่ไหมพี่กองนาง
ค่ะ
มันจะขึ้นมาเป็นเป็นชุดเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ลักษณะยอดออกมาครับท่านผู้ชมยอดออกดอกออกยอดออกดอกออก ถือว่าสวยมากนะครับดูมองไปเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากในเรื่องของเม็ดพริกนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานบอกว่าโอ้ยสั้นสบหลบอยู่เนาะพี่กวางนาง
ค่ะ
โอ้ยสวยมากนะครับ พี่กวางนางปลูกนี่ส่งไหนครับพี่นี่
ก็ส่งมาเลส่งสิงคโปร์ค่ะ
ส่งมาเลส่งสิงคโปร์
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมในห้องส่งครับ ประเทศไทยไม่ได้กินหรอกครับนู่นสิงคโปร์กับมาเลนู่นครับได้กินเม็ดเม็ดพริกสวยๆแบบนี้ของยูนิไลท์ ไปส่งตลาดนี่กี่วันครับพี่นี่ กี่วันไอลักษณะการเก็บ
ก็ประมาณสิบวันเก็บครั้งหนึ่งค่ะ
สิบวันเก็บครั้งหนึ่งเวลาไปถึงตลาดแล้วพ่อค้าว่ายังไงบ้างครับพี่
ก็เขาชอบตรงที่มันสีสวยแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ
สีสวยเก็บไว้ได้นานนะครับ ของสวยใครก็อยากเก็บไว้เนาะ
ค่ะ
ได้ราคาด้วยครับท่านผู้ชมนะครับเรื่องผลผลิตนี่เยอะมากนะครับ ออกไปเที่ยวที่แล้วนี่กี่กิโลนะครับพี่
สามร้อยหกสิบโลค่ะ
สามร้อยหกสิบโลเฉพาะลูกงามนี้
ค่ะ
นะครับ ถ้ามองเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย พี่กวางนางคิดว่าจะเข้าตันไหมเนี่ยถึงหนึ่งตันไหมพี่จัง
ใกล้ตันค่ะรอบนี้
ใกล้ตันสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเม็ดพริกก็สวยแบบนี้ลักษณะการเก็บออกตลาดเป็นยังไงบ้างพี่เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหครับท่านผู้ชม
ง่ามนี้มันมีกี่ลูก <laughs> สี่ลูก
งามนี้มันมีกี่ลูกนี่ครับท่านผู้ชม
ห้าลูก <laughs> สมบูรณ์
มัน มันจะไม่ได้ตันได้ยังไงครับท่านผู้ชม
สม สมบูรณ์มาก
มันสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมไม่ใช่มันผิดปกตินะครับได้ปุ๋ยยูโอนิกของยูนิไลท์เข้าไปนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ดู งามหนึ่งออกมาสี่ลูก ห้าลูกนะครับท่านผู้ชมนับได้เลยและลูกก็ไม่ใช่ธรรมดามีแต่ขนาด นี้ขึ้นเลยนะครับอันนี้ยังลูกอ่อนอยู่นะครับยังลูกอ่อนอยู่สามารถขยายเจริญเติบโตได้ไปอีก นะครับท่านผู้ชมปุ๋ยยูโอนิกของเราถือว่าสุดยอดมากเนาะพี่กองนางเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอยากให้พี่กองนางเนี่ย นำท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งนะครับรวมทั้งพ่อใหญ่ศรีเนี่ยพาไปหาเห็ดตรงที่เราจะละลายปุ๋ยกันต่อเนาะพี่กองนางเนาะนะครับเชิญท่านผู้ชมเลยครับท่านผู้ชมทางห้องส่งครับพ่อใหญ่ศรีหาเห็ดก็พาท่านผู้ชมมาพบกับปุ๋ยยูโอนิกดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาดแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมาทำวิธีการใส่ปุ๋ยใส่ยังไงละลายปุ๋ยใส่แบบไหนนะครับช่วงนี้เขาจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรอยู่ในพื้นที่นะครับเราก็มีลูกมือของพี่กองนางนะครับ ใช่ลูกหรือแฟนครับพี่เนี่ย
แฟนค่ะ
แฟนเหรอนะครับให้พี่คุณพี่แนะนำตัวหน่อยนะครับมือกำกับปุ๋ยยูโอนิกของเราเลยนะครับท่านผู้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชม
ผมนายฉลองขันมัง
อ๋อ
บ้านสารจอดอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันไหมบ้านเลขที่เดียวกันไหมพี่
ครับวันนี้
นึกว่าอยู่คนละบ้านเลขที่ <laughs> เนาะนะครับอันนี้เราก็มาดูนะครับปุ๋ยหนึ่งกิโลนะครับที่เราจะปล่อยไปกับพริกหนึ่งพันต้นนะครับวันนี้เราจะทำวิธีการปล่อยดูนะครับอ่ะพี่หยองนะครับอันนี้ปุ๋ยหนึ่งกิโลเนาะ
ครับ ครับ
เรามาทำวิธีการละลายดูซิว่าจะละลายไปแบบไหน นะครับ อ่ะ พี่หยองละลายลงในถังตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ส่วนมากลงในถังนี้ครับ
อ๋อ ลงในถังตรงนี้ก่อน
ครับ
พี่หยองได้คนไหม
ก็ใช้คนๆแล้วก็ตักใส่ถังใหญ่เลยเลยครับ
คนคนคนลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
นะครับโอ้โห ถ้าพ่อใหญ่ศรีไปอยู่ตรงนั้นนะยืนถือไม้นะเขาเรียกว่าคนเลวเลยนะครับท่านผู้ชมในห้องส่งครับอันนี้พี่หยองนะครับพี่หยองนี่คนดีครับท่านผู้ชมโอ้โหคนถือว่าสุดยอดเลย นะครับ นะครับละลายเร็วมากเลยนะครับพี่หยอง
ครับแค่นี้นะครับ
นะครับ หลังจากนั้นเรามีวิธีการยังไงพี่หยอง
แค่นี้ก็ แล้วก็เอาตักแล้วก็ใส่ถังใหญ่เลยครับ
อ๋อตัก ใส่ถังใหญ่
ครับ
อ๋อตักใส่ถังใหญ่ ทำทำไมต้องอันมีตัวนี้ด้วยพี่หยอง
เพราะว่าตัวโดดปุ๋ยเราอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อตัวดูดปุ๋ยเราอยู่ตรงนี้ อันนี้แต่กองชั้นแรกใช่ไหมครับพี่
ครับกองชั้นแรกครับ
อ๋อกองชั้นแรก
เพราะเราไม่ใช้กอง แบบ
อ๋อเพราะว่าเราไม่มีกองอยู่ตรงกันปลายท่อปลายปลายสาย
ครับ
อ๋อท่านผู้ชม พี่หยองแกไม่มีกองแกก็เลยทำลักษณะแบบนี้ครับกองผ้าสองชั้นนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชม หาแต่วิธีการประหยัดนะครับท่านผู้ชมกลเม็ดเคล็ดลับอยู่ในพื้นที่มีเยอะมากครับท่านผู้ชมนะครับโอ้โห ทั้ง ทั้งคนสวยทั้งคนหล่อช่วยกันนี่สงสัยเนี่ยพริกจะสวยมากเลยนะครับวันนี้หลังจากละลายเสร็จนะครับแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
แล้วก็เดินเที่ยงเลยครับ
พี่หยอง อ๋อพริกที่เรามองเห็นอยู่เนี้ย นะครับ ประมาณไร่หนึ่งนี่เราเราเราใส่ไปประมาณเท่าไหร่ครับถังสองร้อยลิตรนี่
ประมาณครึ่งครึ่งถังครับ
ครึ่งถังก็คือร้อยลิตร
ครับประมาณร้อยลิตรครับ
ประมาณร้อยลิตรนะครับต่อปุ๋ยที่เราละลายหลังจากนั้นเราก็จะทำการปล่อยใช่ไหมพี่หยอง การปล่อยเนี่ยปล่อยยังไงบ้างครับพี่หยอง
แล้วก็ ติดเชี่ยงแล้วก็ประมาณ
อ๋อ
สามถึงห้านาทีแล้วก็เราก็เปิด ก๊อก
อ๋อ
นี้ให้ให้ปุ๋ยออกไปเลย
อ๋อให้ปุ๋ยออกไปเลยแล้ววิธีการปล่อยเราก็จะปล่อยน้ำไปก่อนใช่ไหมประมาณสามถึงห้านาทีเนาะ
ครับครับ ครับ
นะครับให้ดินมีความชื้นก่อน
ครับ
เราก็จะปล่อยตัวดูดปุ๋ยไปใช่ไหมพี่หยอง
ครับผม
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะไปเช็คทางปลายสายว่ามันออกหรือไม่ออก
ครับผม
นะครับถ้าปุ๋ยมันหมด ทางปลายสายเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำสีอะไรพี่หยองสีใสๆ
แล้วออกใสออกใสๆครับ
สีใสๆเนาะนะครับอ่าผมอยากดูวิธีการจังเลยสตาร์ทติดไหมเนาะเนาะอันนี้นะครับท่านผู้ชมทางห้องส่งนะครับ ลองสตาร์ทดูซิพี่หยอง นะครับ อ่าเปิดสวิตช์แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ติดอยู่ครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเป็นใจมากนะครับ ต้องกรอกน้ำก่อนครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ใช้ใช้เครื่องเบนซินครับท่านผู้ชม ครับใช้เครื่องเบนซินในการปล่อยก็จะทำลักษณะแบบนี้ อ๋อน้ำก็จะไหล อันนี้เติมน้ำให้เกิดแรงดัน
ไปแล้วน้ำไปแล้ว
น้ำไปแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเร่งแรงใช่ไหมครับพี่หยอง
อะไรครับครับปกติ
อ๋อเร่งปกติแค่นี้ นะครับ ลักษณะการดูด นะครับ ไปยังครับพี่หยอง
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับปุ๋ยไปแล้ว
ไปแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ย นะครับ
ไปแล้ว
ลักษณะการดูด โอ้โหดูดเร็วดีมากเลยท่านผู้ชม นะครับปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยละลายได้หมดนะครับ มีแม่ปุ๋ยอยู่สี่ตัวครับท่านผู้ชมนะครับ ละลายหมดแล้วก็ปล่อยไปทีเดียวเลยเวลากินก็จะได้กินพร้อมๆกันนะครับ อืม หลังจากนั้นเราไป พี่หยองพาผมไปดูเช็คดูปลายสายหน่อยสิว่ามันหยดหรือไม่หยด นะท่านผู้ชมตามผมมา มาครับท่านผู้ชมนะครับตามผมมาชมว่าการหยดมันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ น้ำหยดก็จะหงายนะครับหงายเทปขึ้นนะครับเทปตรงหยดนะครับ ลักษณะการหยดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะ เขาก็จะหยดติ้ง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 แบบนี้ นะครับเวลาเราให้ปุ๋ย นะครับ ลักษณะน้ำก็จะเป็นสีดำ นะพี่หยองเนาะเวลาปล่อยมาลักษณะก็เป็นสีดำพอได้ปุ๋ยยูโอนิกของเราเข้าไปนะครับรากก็จะวิ่งเข้าหาปุ๋ยครับท่านผู้ชม นะครับ ลักษณะรากขนอ่อนรากหาอาหารห้องครัวหาอาหารของต้นพริก จะเดินเติบโตดีมากเลยรากขาวสวยนะครับ ถ้ารากสีน้ำตาลก็จะเดินเติบโตไม่ค่อยดีแต่รากสีขาวแบบนี้การันตีได้ครับท่านผู้ชมในการเจริญเติบโตนะพี่หยองเนาะ
ครับ
นะครับนี่การหยด เขาก็จะหยดไปเรื่อยๆหยดติ้ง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 จนจนกว่าปุ๋ยจะหมดใช่ไหมครับพี่หยอง
ครับจนกว่าปุ๋ยจะหมดครับ
อ๋อจนกว่าปุ๋ยจะหมด เราก็ค่อยหยุด หลังจากนั้นเราก็ปล่อยน้ำตามไหมพี่หยอง
เปิดปล่อยน้ำตาม
ปล่อยน้ำตาม
ประมาณห้านาที
เวลาน้ำมันหยดใสแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าปุ๋ยมันหมดในสายเนาะ
ครับ
นะครับก็คือจะไม่ให้ปุ๋ยตกค้างในสาย นะครับลักษณะการหยด ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรามาดูระบบการให้ปุ๋ยการใช้ปุ๋ยยูโอนิกลงในพื้นที่แล้วมันดีอย่างไร นะครับกับพี่กองนางเนาะกับพี่หยองเนาะวันนี้ก็ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับก็ วันนี้เราก็ เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วเนาะพี่เนาะนะครับหลังจากพาชมพริกสวยๆแล้วก็ระบบน้ำแล้วก็วิธีการใช้ปุ๋ยอยากให้ พี่หยองหรือพี่กองนางฝาก ถึงทางบ้านหน่อยนะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของปุ๋ยยูโอนิก
ครับ ถ้าใครสนใจก็ มาชมได้เลยครับ
มาชมที่สวนได้เลยเนาะพี่เนาะ
สวนนั้นนะครับ
นะครับหลังจากนั้นพี่หยองก็จะให้ความรู้
ครับ
และเทคนิค วิธีการใช้นะครับอยากให้พี่หยองฝากเบอร์โทรกับทางท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับผม ครับศูนย์หกหนึ่ง สามหกเจ็ดเจ็ดแปดหกสองครับ
โทรติดได้ใช่ไหมครับพี่เบอร์นี้
ครับครับ
อีกสักรอบหนึ่งพี่
ศูนย์หกหนึ่งสามหกเจ็ดเจ็ดแปดหกสอง
ครับผมนี่ครับถ้าใครอยากเข้าสนใจนะครับปลูกพริกและเทคนิคดีๆและกลเม็ดเคล็ดลับดีๆอยู่ในสวนแบบนี้ทำสะอาดแบบนี้เนี่ยมาหาพี่หยองและพี่กองนางของเราได้เลยอยู่ที่บ้านสารจอดตำบลซำยางอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่กองนางและพี่หยองมากนะครับผมที่มาให้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ในงานของเรานะครับสำหรับผมพ่อใหญ่ศรีหาเหตุนะครับวันนี้ก็หาเหตุมาพอสมควรกับปุ๋ยยูโอนิก ทั้งพี่กองนางด้วยทั้งพี่หยองด้วยก็จะขอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ปวดตับพืชไม่กินปุ๋ย ใส่เท่าไรก็ไม่โตสักที อ๋อ ง่ายนิดเดียว ขอแนะนำปุ๋ยพลังทอร์นาโด ปุ๋ยยูโอนิก ปุ๋ยยูโอนิก ปุ๋ยเกรดพรีเมียม นวัตกรรมพลังทอร์นาโด ใส่แล้วดินดี รากเดิน ผลผลิตเกินคาด ปุ๋ยยูโอนิก ใช้น้อย ผลผลิตเพิ่ม คุ้มค่า คุ้มราคา แก้ปัญหาดินแข็ง ดินแน่น ดินขาดธาตุอาหาร พืชโตเร็ว ติดผลดก คุณภาพดี สีสันสวย ปุ๋ยยูโอนิก มี สาม สูตรให้เลือกใช้ เหมาะกับทุกพืช ทุกพื้นที่ ท้าพิสูจน์มาแล้วทั่วประเทศ เห็นผลไว ได้ผลจริง กล้าท้าให้ลอง สนใจใช้ปุ๋ยยูโอนิก ติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนขายปุ๋ยยูโอนิกทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า ห้า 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 ห้า